สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ เพาะเมล็ดต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับ เป็นไม่ใช่พวก ผักสวนครัวนะครับ เป็นไม้ดอกนะครับ เป็นไม้ดอกสีเหลืองที่หลายๆคนชอบ ผมเองก็ชอบนะครับ ดอกไม้สีเหลืองเวลามันออกดอกมาสวยมากนะครับ ต้นนี้มันจะมีเยอะที่ผมเห็นเยอะนะครับ จะเห็นแถวทางมอเตอร์เวย์นะครับ ทางไปชลบุรี เขาจะปลูกข้างทางเยอะมากเลยครับ ต้นเหลืองปรีดียาธรครับ พอดีผมซื้อต้นมาปลูกหน้าบ้านสิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วตอนนี้กำลังออกออกดอกเลย แล้วก็มีลูกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกของมันนี่แหละ เดี๋ยวจะมาเพาะกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเอาลูกของต้นเหลืองปรีดียาธรนะเอามาเพาะกันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับ ที่ผมซื้อมาเมื่อ สิบปีแล้วมั้งนะครับ ตอนนั้นซื้อเป็นต้นมาแล้ว ตอนนี้ก็โตโตมากแล้วนะครับ อยู่หน้าบ้าน นี่นะครับ และตอนนี้เห็นดอกมันสวยดีนะครับนะดอกเหลืองๆนั่นนะครับ ดอกเขา แล้วก็มีลูกสุกด้วยเห็นไหมครับขาวๆที่มันแตกอ่ะ แล้วเขียวๆยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเก็บมาก่อน นะครับ นี่นะครับ ลูกของเขานะครับ ที่สุกแล้วสุกแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ สุกแล้วแตกเดี๋ยวชุดนี้นะครับ ในนี้จะมีเม็ดมันอยู่ เม็ดนี้ปกติแล้วที่เขาปลูกไว้ตามข้างทางหรือว่าที่อยู่ในป่าหรือว่าที่มันขึ้นเองอ่ะไอ้เม็ดพวกนี้เดี๋ยวพอลมแรงๆมามันก็จะปลิวไปแล้วก็ไปตกพอตกมันก็จะงอกขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นใบ มันจะบางๆครับเนี่ยครับลูกมันแล้วลูกแก่มันก็จะเป็นงี้นี่นะครับ อันนี้คือฝักฝักแก่มัน นะครับอันนี้ยังแก่อยู่ยังเขียวมากเลยนะครับ เดี๋ยวพอมันสุกเต็มที่มันก็จะแตกออกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นี่นี่ฝักเขียวๆมันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเก็บมา เออโอเค นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้แหละ ไปเพาะกันนะครับ นี่นะครับเม็ดมันพอเราเก็บมาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่ครับ มันจะบางๆมากเลยครับ อ๋อข้างในมันจะมีแกนกลางอยู่อันหนึ่งนะครับ นี่แกนกลางนี้แล้วลูกมันก็จะอยู่ นี่สองข้าง นะครับลูกมันจะบางๆมันจะปลิวไป ถ้าเราเคยเห็นนะครับ ตามข้างทางที่เขาปลูกพวกมอเตอร์เวย์ครับ จะมีอยู่เยอะนะครับเขาอาจจะปลูกไว้แถวเดียวแต่พอลาลูกมันสุกนะครับลูกมันสุกแล้วมันก็ปลิวไปเนี่ยเนี่ยครับ เบามากเลย นะครับ แล้วข้างในมันจะเป็นลูกมันอยู่เนี่ยครับ นี่ก็ตาตามัน ตาลูกของมันนี่เดี๋ยวมันก็จะแตกมาทางนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้แหละนะครับ เอามาเพาะกัน โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียม ที่เพาะกันเลยครับ นี่นะครับ เวลาเพาะผมก็จะใช้ดินถุงทั่วๆไปนี่แหละนะครับเพาะมันเอากระบะเก่าๆมา รองก้อนนิดนึงนะครับ ให้มันมีความชื้นอยู่ด้านล่าง นี่นะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมันมาเลยครับ นี่นะครับเม็ดมันก็วางได้เลยครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็รดน้ำเลยครับ นะครับรดน้ำเสร็จก็เอาดินโรยบางๆครับ กันเม็ดมันปลิวอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับโรยบางๆแค่นี้พอแล้วครับ ครับเสร็จแล้วก็รดน้ำซ้ำอีกทีนะครับ เสร็จแล้วเก็บไว้ในที่ร่มนะครับวางในที่ร่มอย่าเพิ่งให้โดนแดดโดนฝนโดนน้ำทั้งสิ้นนะครับรดน้ำทุกวันสังสังเกตดินเป็นหลักนะครับถ้าดินแห้งมากก็รดเช้าเย็นนะครับถ้าดินไม่แห้งมากก็รดวันละครั้ง นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับต้นเหลืองปรีดียาธรของเราที่เราเพาะไว้นะครับวันนี้ก็จะประมาณสิบแปดวันนะครับสิบแปดวันแล้วที่เราเอาเม็ดมันมาเพาะนะครับเม็ดอ่าลูกสุกลูกแห้งออกมานะครับก่อนที่มันจะปลิวไปเรามาเรามาเพาะอ่างอกไม่ทั้งหมดครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่งอกนะครับเหลือบ้างนี่นะครับจะเป็นพวกนี้ เนี่ยพวกนี้นะครับที่ไม่งอกนี่ นะครับที่เหลือก็ได้เยอะเยอะอยู่ครับสิบกว่าต้น ชุดนี้นะครับรอให้มันแตกอ่าเป็นใบจริงมาอีกสักสองคู่นะครับอันนี้ก็มีแล้วคู่หนึ่งนะครับแล้วก็นี่เริ่มเริ่มมีคู่ที่สองนะครับเดี๋ยวรอมีประมาณสักสามคู่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะย้ายไปลงถุงเพาะลงกระถางใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าโตเต็มที่เดี๋ยวว่าจะลองเอาไปปลูกตรงที่สักต้นหรือสองต้นที่เหลืออาจจะแจก นะครับแจกเพื่อนบ้านเพราะว่าไม่มีที่จะลงเหมือนกันนี่แหละครับคือสาเหตุที่บางครั้งเวลาผมได้พวกเมล็ดพันธุ์มานะครับผมจะเพาะไม่เยอะ นะครับเพราะว่าที่ผมมันน้อยนะผมปลูกลงกระถางก็แล้วลงถุงก็แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีที่ที่จะเก็บ นะครับเพราะว่าต้นไม้โดยมากแล้วอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะต้องการแดด ต้องมีที่โล่งๆให้มันเพื่อจะได้รับแดดใช้ในการปรุงอาหารของมันนะครับไม่งั้นต้นไม้จะ ถามว่าตายไหมไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะครับไม่งาม นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น วิธีการในการแนะนำการเพาะเมล็ด ต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับไม้ดอกสีเหลืองเป็นไม้ที่ผมชอบนะครับดอกสีเหลืองแล้วก็แฟนผมก็ชอบด้วยนะครับใครชอบก็ผ่านไปผ่านมาขอเขาได้ครับถ้าเห็นต้นที่ไหนเห็นลูกที่ไหนถ้าต้นไหนที่มีดอกแสดงว่าเริ่มจะมีลูกแล้วลูกมันเริ่มมีมีแล้วนะครับลูกมันสุกแล้วส่วนมากจะจะจะแห้งแล้ว นะครับขอได้ได้เลย นะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ